สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เด็กๆเรียนเรื่องของเล่นจากไม้ไอศกรีมนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ
เด็กๆรู้ไหมว่าไม้ไอศกรีมมีประโยชน์อย่างไรคะ
ประดิษฐ์ของเล่นสร้างสรรค์ หน้าไม้จิ๋วจากไม้ไอศกรีม
อุปกรณ์ค่ะ 1. ไม้ไอศกรีม 2. ฟองน้ำ 3. หนังยาง 4. ไม้เสียบลูกชิ้น 5. คลิปดำ 6. ปืนกาว 7. แท่งกาวค่ะ
กิจกรรมสร้างสรรค์
สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ เจอกันอีกแล้วนะคะ หน่วยของเล่นสร้างสรรค์ วันนี้คุณครูมานำเสนอการใช้ไม้ไอติมขนาดเล็กนะคะ มาประดิษฐ์เป็นของเล่นสร้างสรรค์ และของเล่นสร้างสรรค์ในวันนี้ที่ครูนำเสนอคือเครื่องบินนะคะเด็กๆ ค่ะวัสดุอุปกรณ์นะคะ มีดังนี้ 1. กระดาษใบงานที่คุณครูให้ไปนะคะ 2. กาวลาเท็กซ์ค่ะ 3. กรรไกรค่ะ 4. ที่ขาดไม่ได้คือไม้ไอติมขนาดเล็กหลากสี หรือว่าไม้ไอติมที่เป็นสีไม้ก็ได้ที่เด็กๆได้ทานไอติมไว้แล้วเก็บไว้นะคะ ขั้นตอนการทำนะคะนำไม้ไอติม2อันนะคะ2อันสีอะไรก็ได้นะคะ วันนี้คุณครูจะใช้สีชมพูเป็นตัวเครื่องบินนะคะ โดยการนำ1อันนะคะมาทากาว นะคะแบบนี้นะคะเด็กๆถ้าเด็กๆไม่ถนัดในการใช้พู่กันเด็กๆสามารถใช้นิ้วจุ่มกาวทาได้เลยนะคะ ทาแบบนี้นะคะเด็กๆ ทาให้เต็มหน้าของไม้ติมแล้วนำไม้ติมอีก1อัน มาวางประกบ ให้สนิท วางแบบนี้นะคะเด็กๆ2อันประกบแบบนี้นะคะหลังจากนั้นวางไว้ พักไว้ให้แห้ง นะคะ ต่อไปขั้นตอนต่อไปเราจะนำคุณครูจะเอาสีเขียวมาตัด เป็นช่วงหางของเครื่องบินนะคะตัดขนาดนี้นะคะเด็กๆเด็กๆไม่ถนัดในการตัด การใช้กรรไกรให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยนะคะตัดไม้ติมอย่างนี้นะเพราะว่าไม้ติมค่อนข้างจะแข็งเด็กๆสามารถให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยตัดนะคะ ตัดแบบนี้นะคะ นี่ค่ะตัดแบบนี้เลยนะคะ ก็จะได้ในลักษณะนี้นะคะหลังจากนั้นอีกข้างหนึ่งจะมน จะเป็นส่วนมนอยู่แล้วอีกข้างหนึ่งจะเป็นแบบตัดเพราะว่าเราตัดมาเพราะฉะนั้น เด็กๆให้ผู้ปกครองนะคะช่วยเอากรรไกรเนี่ยมนอีกด้านที่เราตัดนะคะให้มนเหมือนกับอีกด้านหนึ่งนะคะให้มันมนแบบนี้นะคะเด็กๆให้มันมนออกมาแบบนี้ทั้งสองด้านหลังจากนั้น ตัดได้แล้ววางไว้ให้เอาสีเหลืองคุณครูจะใช้สีเหลืองเอามาตัดช่วง ส่วนหางอีกต่อเติมส่วนหางตัดนิดเดียวนะคะเด็กๆนิดเดียวแบบนี้นะคะโดยให้ผู้ปกครองช่วยตัดนะคะเด็กๆตัดพอได้เท่านี้แล้วเราก็จะทากาวนะคะ ทากาวส่วนหางตรงนี้นะคะ ทากาว แบบนี้นะคะเด็กๆทาเสร็จแล้ว แล้วก็ติดไปแบบนี้นะคะ เอาหางของเครื่องบินมาติดไว้ตรงนี้นะคะ ติดให้ได้กึ่งกลางแล้วพักทิ้งไว้ ให้แห้ง แบบนี้นะคะพักทิ้งไว้ให้แห้งหลังจากนั้นเราก็เอาอีกสีหนึ่งซึ่งครูใช้สี ฟ้า มาตัด ขนาดนี้นะคะเด็กๆให้ผู้ปกครองกะให้แล้วก็ตัดออกมาอีกหนึ่งอัน ก็จะได้ขนาดนี้ หลังจากนั้นให้เอาส่วนตัวของเครื่องบิน มาค่ะแล้วเอาสีฟ้าวางทับ ไว้ตรงนี้ส่วนหัวอันนี้จะเป็นส่วนหัวของเครื่องบินนะคะให้เด็กๆทากาวส่วนสีฟ้า ทากาวแบบนี้นะคะ ทากาวแล้วติดลงไป ด้านหัวของเครื่องบินเราจะเอาด้านไหนเป็นหัวของเครื่องบินก็ได้นะคะวางลงไป ให้หัวด้านมนๆนี้เท่ากันนะคะเท่ากันแบบนี้นะคะเด็กๆเห็นไหมคะ ติดได้แล้วเด็กๆก็วางพักทิ้งไว้ให้แห้ง ให้กาวแห้งสนิทหลังจากนั้นเราก็นำคุณครูเอาสีเหลืองอีกอันนึงซึ่งเป็นไม้ติม แค่อันเล็กเต็มอันเอามาทำเป็นปีกเครื่องบินจะต้องมีปีกมีหางใช่ไหมคะเด็กๆเพราะฉะนั้นเราก็จะเอาส่วนลำตัวของเครื่องบินตรงนี้ มาทากาว นะคะทาตรงนี้นะคะเด็กๆ แล้วก็วางปีกสีเหลืองลงไปค่ะ วางปีกลงไปเลยจับวางแบบนี้นะคะ ให้ตรงแล้วก็ทิ้งไว้พักไว้ให้แห้งหลังจากนั้นเราก็ นำส่วนหางที่แห้งแล้ว นะคะมาทากาวอีกค่ะเด็กๆทาตรงนี้นะคะ นิดนึงแล้วเอาส่วนหางของเครื่องบินมาวางไว้ตรงนี้ เห็นไหมคะ มาวางไว้ตรงนี้